Believe the time is always forever, and I always be here forever till the end.
โอเคก็มาอยู่กันกับ Minecraft part ที่2นะโอเค เดี๋ยวเราจะมา ใครสิละโอเคก็หลังจากที่ดูเราก็จะมีการพัฒนาของบ้านเพิ่มขึ้นเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาทำ ลืมแล้วว่ะอ๋อใช่จะทำกล่องคราฟนะ แป๊บหนึ่งเพราะเรายังไม่มีกล่องคราฟ ตึ๊บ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  โอเค กำผิด โทษโทษ ได้แล้วหนึ่งกล่อง ได้ไม้อันหนึ่งยาวจากไหน โอ้กำช่างเอากล่องเดียวกัน แล้วคาไปกล่องหนึ่ง เพิ่มไหม ชิบ ตึ๊บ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 เรียบร้อย เชฟมาแล้ว เรียบร้อย เก็บของ เก็บของแป๊บนึงนะ โอเคก็ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะหาอะไรทำก่อนนะแล้วตอนค่ำเราจะไปล่าสาวๆมอนเตอร์กัน นะไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เจอใคร ก็รู้สึกตื่นเต้นไม่ใช่น้อย ใช่เรา ตกแต่งบ้านให้มันมองเห็นด้านนอกเลย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ออก ต้อง modify บ้านใหม่สักนิดนึง อ๊บ กำผิด โอเค นะ ตอนนั้นเรา มีแร่ นะเผาเหล็กก่อน แล้วที่ขุด โอเคเดี๋ยวไป เดี๋ยวค่อย เรื่องมากจัง <laughs> เดี๋ยวเราจะ modify บ้านใหม่สักนิดนึงนะเราจะปรับ เราจะทำให้บ้านนะ เป็นบ้านไม้ ได้เหล็กมาแล้วไป เปิดกล่องครับ เอามาสัก5อัน โอเค เราจะปูพื้นใหม่นะ ขุดขุดขุด ขุด ขุด ขุดขุดขุด เนี่ยเปลี่ยนบ้านกลายเป็นบ้านไม้ ฐานะจะได้ดูดีขึ้น อันนี้เป็นที่พักอาศัยชั่วคราวก็จริงนะแต่ว่า เอ้าเผื่อไปทุบเตียงกำ เอ้าวางผิดอีกโอ้ my god มันทุบโอเค ขุดโอเค วางไม้ชึบชึบ ชึบชึบ แล้วก็วางเตียงตรงนี้โอเค ขุดตรงนี้ออก แล้วก็ทุบตรงนี้ขุดขุดขุด ขุด เราจะดัดแปลงแค่เฉพาะ ในตรงพื้นกับหลังคาแล้วก็อะไรอีกนิดหน่อยนะ เราจะไม่ modify หมดนะ เพราะว่ามันยากลำบาก ยากจนแสนเข็ญเกิน โอเค ชึบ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  ชึบชึบโอเค โอ้โหไปแล้ว stone pickaxe จะพังแล้ว เดี๋ยวเราค่อยทำใหม่ ขอวางมาแป๊บนึง ไม้หมดหรือยัง หมดแน่เลย นั่นไงหมดแล้ว ไม่เป็นไรมีอีก เอาเอ้ย ทำไมชอบลง ชึบชึบโอเค เอาไม้มา24อันตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แล้วขุด ขุด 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 เอ้ยมันจะข้ามมาเหรอ เดี๋ยวเรา modify บ้านก่อนแป๊บนึง เราค่อยออกไปดูเดี๋ยวเราค่อยไปส่องว่ามีสาวๆมอนเตอร์มาเนี่ย นะ บ้านค่อยสวยใช้ได้อยู่ ตรงนี้ออก ขุด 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 ความจริงเราก็ส่องตรงนี้ก็ได้นะไม่เอา ปึ๊บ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  จะพังแหละ พังแล้ว โอเคเดี๋ยวเราทำใหม่ มีไม้อยู่นะโอเค เป็นวิธีที่ง่ายมากโอเคไปชึบชึบ ลายได้ stone pickaxe แล้ว ตรงนี้ออกก่อน ไม้เหลืออยู่หนึ่งอัน วางไประวางนี้ไปโอเค เราต้องทำไม้เพิ่มอีก โอเค ชิป เดี๋ยวขอ modify บ้านแป๊บนึงไม่นานไม่นานไม่นาน แต่มันก็เริ่มนานแล้วแหละ เฮ้ ขุด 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 อ้าวได้โคเฉยงงแป๊บ ช่างเถอะ ตึ๊บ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  หน้าบ้าน รับปาก ขุด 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 ไม้หมดแล้ว แย่จัง ประมาณนี้ก่อนนะเอ้ยยัง ไม้ยังเหลือ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปหาไม้มาใหม่เอาให้หมดเลย เอ้ยที่ขุด โอเค ชิบ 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 ชิบชิบชิบ ชิบ ใกล้เสร็จแล้วเราเป็นหนึ่ง จึ๊บ เอาทอยไปตรงนี้โอเค โอเค ยังตรงนี้อ่ะ โอเค เรียบร้อย โอเคบ้านเราค่อยดูดีมีชาติตระกูลหน่อยโอเคเดี๋ยวเราส่องในความมือมอนเตอร์เลย โอ้ลายเด้งต่อเนื่องครับ อันนะใครมันทำลายเด้งต่อเนื่อง โอเคโทษทีพอดีเมื่อกี้ลายเข้า เมื่อกี้เรามองเห็น Creeper นะเอ้ยแป๊บนึงนะ มันจะทักไลน์อะไรกันนักหนา โอเคนะแป๊บนึง แป๊บสักครู่นะ โอเค โอเคนะ เมื่อกี้ ไปด่าเขาแล้วนะ ทักไลน์มาแล้วนะเราแคส Game อยู่ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปหา Creeper กันเลย เลิกทักไลน์ได้แล้วโอ้ยรำคาญ ขอโทษนะไลน์เข้าช่างมัน โอ้ช่วยประมาณนั้น โอ้ เลิกทักไลน์ได้แล้วขอร้อง Get you from me ประมาณว่าแมวมันได้ ประมาณว่าแมวได้จากฉันไปแล้วอะไรไม่เดี๋ยวนะไม่อะไรกับแมวถามเนี่ย อะไรคือแมว แมวก็เป็นมอนเตอร์ไงล่ะ โอ้ รู้สึกว่า เธอจะอะไรเนี่ยอยู่ๆก็มาขอบคุณเรา งงนะเนี่ย อันนี้ประมาณว่าขอบคุณที่อะไร ช่วยอะไรสักอย่างโอ้งง ช่างเหอะ ลืมแนะนำตัวไปเลยฉัน ชื่อว่าครูป้า อ่านไปอ่านมาจะเป็นคุณป้าเลย <laughs> โอเคนะมันเป็นชื่อที่ใช้ได้อยู่ แล้วคุณล่ะ ก็โทรมาฉันก็ได้ฉันชื่อคอลู คอลูเหรอชื่อที่ดีนะ คือ ประมาณว่ายังไงเนี่ย ฉันเห็นใบหน้าของคุณเนี่ยมันเป็นสีแดงอะไรประมาณนั้นเหมือนเราอายที่จะกล้าคุยกับ creeper อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเราดูซิเราจะ creeper ติดหรือเปล่าเนี่ย หรือ เธอจะระเบิดหรือไม่นะโอเคเธอไม่ระเบิดแล้วนะถือเป็นเรื่องที่ดี เราจีบ creeper ติดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเรามา modify บ้านให้เสร็จนะแล้วเดี๋ยวเราไปคลิปกันดีกว่า อุ๊บกำเผื่อใช้ game mode นะแป๊บนึง ทำเฉพาะหน้าบ้านก่อนโอเคเดี๋ยวขอปรับเป็น survival mode สักครู่โอเค เรียบร้อยไม่เป็นการไม่โกง แล้วเราก็จะต้อง modify บ้านใหม่ให้เสร็จเลยภายในวันนี้ เดี๋ยวชึบ ชึบ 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 ขุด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 หิน ก้อนหินนะก้อนหินนะอย่าไปพวนเนี่ย เดี๋ยวมันรู้เรื่องนะ ชึบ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 อ่ะไม้หมด เข้า เดี๋ยวไม้สามอัน ไว้บ้านแค่นี้ก่อนดีไหมเดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ค่อยมาทำ เรียบร้อยไม้หมด เอา cobblestone อุดไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาทำบ้านพรุ่งนี้แล้วกันนะ โอเคแล้วเราก็สามารถจีบ creeper ติดได้แล้วนะก็เป็นเรื่องที่ดีนะโอเค ไว้เดี๋ยว part หน้าเราจะมาเจอกับ monster สาวตัวอะไรอีกนะ รอดูกันเลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไซโยนาระบ๊ายบาย